ชุมชนประชาอุทิศ หกสิบแปด หรือชุมชนฤดีวงศ์ มีคุณฟาติมะ ผูกา เป็นเลขานุการชุมชน มีประชากรทั้งหมดจำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า คน เป็นชาย ห้าร้อยเจ็ดสิบสาม คน และหญิง ห้าร้อยเจ็ดสิบหก คน โดยมีจำนวนประชากรชายและหญิงค่อนข้างเท่ากัน สำหรับปัญหาของชุมชนนั้นมีอะไรบ้าง ขอเชิญรับชมและรับฟัง ณ บัดนี้
ของชุมชน เป็นมาหลายสมัยแล้วหนู กว่าจะมีตรงนี้ได้นะโอ้โหเราต่อสู้กันมากเลยค่ะ กว่าชาวบ้านจะรับได้ <laughs> กว่าชาวบ้านจะรับได้นะหนูนะบอกว่าทำไมเป็นชุมชนนะเขาระเบิดขว้างยังไงถึงค้านกันนะใช่ไหมล่ะพอมีเข้ามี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 ที่ทิ้งขยะมีอะไรเป็นระเบียบใช่ไหมเออตอนนี้ก็ดีมองว่าดีแต่ก่อนเนี่ยรับไม่ได้
ว่าปัญหาของชุมชนที่นี่ส่วนใหญ่อะค่ะคืออะไรมีอะไรบ้าง
ปัญหาของที่นี่นะครับก็ถ้าไล่ลำดับไปคือหนึ่งเรื่องตอนของ สาธารณูปโภคนะครับในเรื่องของทางเดินก็ดูเนี่ย ก็คือมันเป็นของแต่ดั้งเดิมมาแล้วก็คือไม่ได้ไม่ได้รับการ โอนให้เป็นสาธารณะใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเวลาหน้าฝนทีนึงก็ลำบากเฉอะแฉะแล้วหน้าร้อนก็เวลารถแล่นเร็วๆก็คือฝุ่นสองข้างทางชาวบ้านก็เกิดความเดือดร้อน นะครับแล้วก็เรื่องของยาเสพติดก็ เป็นประจำน่าจะเห็นทุกที่นะครับที่นี่ก็มีพอสมควรเหมือนกัน นะครับอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรเพราะว่าคนที่เข้ามาใหม่ก็แถวนี้ค่อนข้างจะอยู่แล้วบ้านใครบ้านมันก็สามัคคีกันอยู่ในระดับหนึ่งพอสมควร นะครับไอ้เรื่องขโมยขโจรหรือว่าเรื่องของมิจฉาชีพอะไร ตั้งแต่อยู่มาสามสิบปีแล้วไม่เคยเจอเหมือนกันไม่มีนะครับอยู่อย่างสงบสุขใช้ได้
อืม ค่ะก็อย่างที่ถามไปว่ามีปัญหาอะไรบ้างในชุมชนคะที่เราได้พบเจอ
ปัญหาตอนนี้ก็เกี่ยวกับยาเสพติดนี่แหละ ก็จะมีมากในชุมชนและการพนันก็ยังมีอยู่
อืม ที่เดี๋ยวของหล่นเรากระเป๋าไม่ปิด
แล้วก็เรื่องถนนหนทางเราก็ดูเอามีแต่ฝุ่นทั้งนั้น
ค่ะเมื่อกี้ก็สัมภาษณ์มาก็บอกว่า
นะ
ค่อนข้างฝุ่นเยอะจริง
ครับเพราะว่าถนน ในกรุงเทพไม่ควรจะมีอย่างนี้แล้ว
ค่ะเราเครียดบ้างไหมคะ
เครียดสิทำไมไม่เครียดเพราะเราลูกหลานเยอะเราก็กลัวจะตามมาใช
เป็นห่วงที่บ้าน่
เพราะว่ามันเดี๋ยวนี้มันเด็กสมัยนี้มันจะเชื่อเพื่อนมากกว่าเชื่อ เชื่อพ่อแม่ เพราะว่ามันมันมันจะติดเพื่อน
อืม
จะติดเพื่อนมากกว่าติดพ่อติด พี่น้อง อืม ญาติพี่น้องพูดคำหนึ่งเพื่อนพูดคำไปไอ้พี่น้องพูดไปร้อยๆคำมันไม่ฟัง
เครียดว่าจะตามไปทางที่ผิดอะไรอย่างนี้
อ่าใช่เพราะมันเรามีหลานตั้งหกเจ็ดคนแล้วผู้ชาย
โอ้โหผู้ชายหมดเลยด้วย
ไม่มีผู้หญิงเลย ผู้หญิงคน
จะคุยคนเดียวอยู่
เนี่ยนี่เหลนนี่เหลนกับผู้ชาย
ค่ะก็อยากจะถามว่าจากที่ป้าอยู่ในชุมชนมาค่ะปัญหาที่ป้าเจอส่วนใหญ่คือปัญหาอะไรอะคะ
โดยมากจะไม่ค่อยมีปัญหาเนี่ย ก็อยู่กันอย่างเนี่ยเรียบร้อยเงียบ
และ อืมแล้วที่ไปถามมาค่ะก็จะมีบางบ้านบอกว่าเรื่องขโมยเรื่องอะไรอย่างงี้
ๆโอ้ที่นี่ไม่ไม่เคยเจอเลย
ที่บ้านป้า อ๋อยังไม่เคยเจอเหรอคะ
อืมอยู่มาตั้งนานไม่เคยเจอ
แล้ว แล้วป้าอยู่ในชุมชนนี้คือแบบว่าชุมชนนี่อยู่กันแบบว่ารู้จักกันทุกบ้านไหมคะหรือว่าก็แล้วแต่
ก็จะทุกบ้านนอกจาก แบบพวกที่มา
ทำไม
ใหม่ๆอืมก็ใหม่จริงๆนะถ้ามาไม่ไม่กี่เดือนก็รู้จักหมดแต่โดยมากก็จะไม่มีคนใหม่ก็จะนั่น
อ๋อ แล้วที่ป้าอยู่ในชุมชนนี้มาค่ะป้าได้มีความเครียดอะไรจากแบบว่าการที่อยู่ในชุมชนนี้บ้างไหมคะแบบว่าเรื่องปัญหาแบบน้ำเสียเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีบ้างไหมคะ
ก็ไม่มีนะเพราะว่ามันมันไม่ได้เป็นแบบ น้ำนี่มันจะถ่ายออกตลอดอะในในคลองมันก็ไม่ไม่มีปัญหาอะไร